สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี อ่าขอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ช่องพังซากุระ family นะคะ วันนี้คุณทรายจากคุณแม่ฉลวยก็ได้มาส่งสองคันรถนะคะ มอบให้กับน้องคุณหมออีกแล้วนะคะ ให้น้องเล่นได้เล่นนะคะ มาอีกรอบแล้วนะคะทีนี้เป็นรอบที่สองนะคะ ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ฉลวยสันรัมมากๆนะคะที่ เมตตา ครอบครัว ทางซากุระ family นะคะ มอบทรายให้น้องคุณหัว ไปเล่นนะคะกับแม่พังซากุระนะคะ สองคันรถนะคะ มาส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณหัวกลัวรถ กลัวรถยก ยกยกดูแม่ซากุระ ยก ตื่นตื่นตื่นเสียงรถนะคะตื่นเสียงรถ กำลังดำลงนะคะกำลังดำลง ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ มีแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกกับหลาน ไปนานๆนะคะ คุณว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ็ม เย้ตื่นรถ เอ็มเอ็ม เอ็ม ไม่น่า นี่ก็เป็น กระมัง ของน้องนะคะ ตื่นว่าเย้ ไอ้ ไอ้ก็รอดึงก็นั่นเอง ไอ้กินละไอ้ลำคาญ กินแน่สินะ หนูมามาตายหนูก่อนนั่ง หนู นี่ ห้อมอ้าว ถือ ถือยายเต็มก่อน
แม่ลำตามตามก่อน
จ้าลำคาญแม่
ตามก่อนนะตามก่อน
นี่ค่ะแม่กวาด
มันหนามันเนี่ย
ครับนาดอก
แม่ ปากเขียว
ไม่กวาด
ทายว่าเลย
ไทยนี่
ทายยายสน ผ้า ผ้าเขียว โอเค ห้าพันหก เดี๋ยวไปรับบิลไปจ่ายตังค์ก่อน
อะไรด้วย
อ่านี่เป็นใจสุดนะคะ ห้าพันหก ใจมันตีเนาะ
ครับ จริงที่นี่ป่าดูมันสูง
จ้า โทรมาเนา การโคนะ
ระยะเน่าคนละแค่รุ่น
อืม เดี๋ยวอย่าไปใกล้เตี้ย อารมณ์ไม่ซากุระไม่ดีเลยนะ
ตามก่อนได้ดิ
เนาะอารมณ์เสียกับลูก
ตามก่อน
ตูงควันอะไรที่เลย
นัดเนี่ยเลย
ซากุระ สี
โอ้ตีตูนหัวอารมณ์หงุดหงิดกับเสียงรถ เนาะ หัวไอ้นั่นไอ้เอียเจียงนะ เจียงน่าใจหนาว เออถ่ายรูปกันเจียงเอาน้ำแม่อยู่ อากอนที่กำปล่อยมุตี กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะสาย สำหรับสายให้กับน้องช้างได้เล่นนะคะ อ่าอ่าอ่า อิจฉาลูกได้เล่นทราย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe และกดติดตามให้กับช่องพังซากุระ family ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ